สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวเมษได้เป็นไพ่ The Fool หกเหรียญ สี่เหรียญนะครับ ไพ่เดทใบสุดท้ายเป็นไพ่สองดาบ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างคืออยากจะบอกนิดนึงชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวอังคารโคจรอยู่ในภพเรือนที่ราศีเมษในเมถุนนะครับในช่วงแรกแล้วถอยหลังลงมาที่ราศีกรกฎด้วยตอนแรกก็จะอยู่ในภพที่สามแล้วถอยลงมาในภพที่สี่หมายถึงเรือนสาชะและเรือนพันธุอ่อนกำลังลงเป็นนิดด้วยทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะคงต้องใช้เวลากับการที่ต้องดูแลในเรื่องของใจของตัวเราเองมากขึ้นนิดนึงเพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวเดินผิดปกตินะครับเดินเดินถอยหลังลงมา เดินหน้าเริ่มเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับมาอยู่ที่ราศีกรกฎหลังจากที่ถอยหลังมานานตอนนี้ก็เดินหน้าปุ๊บเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงไปในสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นถึงแม้ดาวอังคารจะโคจรเป็นนิดเนี่ยแปลว่าชาวราศีเมษอาจจะยังคงต้องระมัดระวังเพราะดาวอังคารเนี่ยยังส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวเสาร์ด้วยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดใจบ้างเล็กน้อยแต่ว่าในในทางภาพรวมก็น่าจะค่อยๆแบบมีโอกาสของการฟื้นฟูสถานการณ์ในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นเนื่องจากมีไพ่เดทแล้วก็มีไพ่สองดาบเกิดขึ้นสี่เหรียญเกิดขึ้น สามใบนี้เป็นสามใบที่อาจจะดูเป็นเนกาทีฟบ้างในบางครั้งแต่มันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพราะมันมีไพ่ เดทมาเดทเนี่ยไม่ได้เป็นไพ่ร้ายเสมอไปนะครับจริงๆอยู่ว่าเดทเนี่ยแปลว่าเลิกกันก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าแบบเลิกได้เสมอไปนะครับบางคนเปิดได้เดทแล้วก็แบบเฮ้ยฉันจะต้องเลิกกับแฟนตลอดไปไม่ใช่นะครับคำว่าเดทหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างหรือเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากกว่าเดิมก็ได้นะแต่เราต้องดู ไพ่สนับสนุนใบอื่นๆด้วยอันนี้ยังกระสอน <laughs> ไพ่ยิปซีนะครับประมาณนั้นเลยเนาะก็คือพูดได้ง่ายชาวราศีเมษจะมีการเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรที่เคยยึดติดมาอะไรที่เคยมีความรู้สึกลังเลใจในช่วงอดีตจะค่อยๆตัดสินใจได้ดีขึ้นแต่ก็อาจจะเพิ่มพูนลักษณะของอ่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแต่ก็มีความกดดันอยู่เนืองๆอันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ต้องเร่งต้องรีบจนเกินไปในช่วงนี้บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ต้องปล่อยวางก็คือไพ่ The Fool นะครับหลังจากที่เราละทิ้งเราก็ต้องปล่อยวางมากขึ้นคำว่าละทิ้งแปลว่าการ delete อ่า toxic ต่างๆหรือพูดง่ายเหมือนเรา detox ร่างกายอย่างนั้นแหละคล้ายๆกันเลยเราก็ detox ในลักษณะของการที่เราต้อง delete บางสิ่งบางอย่างออกจากความรู้สึกของเราบ้างอะไรที่มันเป็น noise บางทีเป็นเสียงรบกวนของความรู้สึกของเราเราอาจจะแบบเป็นอะไรที่ toxic ต่างๆเราควรจะต้อง detox มันออกไปเพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาเก็บกักพลังงานในด้านลบหรือ negative จนเกินไปทำให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันดูแบบ มีปัญหาหรืออาจจะไม่คลี่คลายในช่วงขณะหนึ่งเพราะเรายึดติดเกินไปดังนั้นเราต้องดีท็อกออกไปนะครับอะไรที่ดูมันดูแบบไม่เสถียรก็จะค่อยเสถียรดีขึ้นและมีโอกาสหกเหรียญคือเขาจะค่อยๆแบบกลับมาดีขึ้นหรือสามารถคุยกับเราแล้วก็สานสัมพันธ์กับเราดีขึ้นให้โอกาสกันและกันนะครับกลับมาโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณเองได้ดีขึ้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดชาวราศีเมษลัคนาเมษไม่ควรที่จะไปคาดหวังความสัมพันธ์หรือกดดันจนเกินไปนะครับเพราะว่าอะไรดาวประจำตัวเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์นะครับไปถึงดาวเสาร์แล้วก็ดาวพุธด้วยเลยทำให้ชาวราศีเมษอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูกระอักกระอ่วนใจกดดันความรู้สึกบ้างนะครับแล้วดาวก็ชุมนุมกันอยู่ในภพเรือนที่สิบสองของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งวินาศเป็นเบียนข้างหลังลัคนาอยู่สามดวงเกิดสุริยคราสในราศี มีนแต่มีผลกระทบกับสิบสองราศีนะครับถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรกับราศีเมษถ้าเกิดเกิดสุริยคราสในราศีมีนแล้ว แน่นอนเกิดจากความรักความสัมพันธ์เป็นหลักเลยถามว่าทำไมล่ะก็ในเมื่อมันไม่ได้เกิดที่ราศีมีนไม่เออไม่ได้เกิดราศีเมษไม่ใช่เหรอราศีทุกราศีเป็นราศีของเราหมดนะครับแต่ทุกคนอาจจะไม่ทราบเฉยๆแค่ไม่โดนจุด จุดกระทบกับตัวเองโดยตรงแต่มันจะไปกระทบกับเรื่องอะไรบ้างกระทบกับเรื่องคู่กระทบเรื่องกับเงินกระทบเรื่องกับ การลงทุนลูกหลานของคุณนะครับอันนี้พยากรณ์เพิ่มให้ไปเลยนะว่ามันจะมีโอกาสแนวโน้มของสิ่งเหล่านี้อะไรที่ดูไม่ชัดเจนต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเราถึงจะเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวเมษเพิ่มเติมกันบ้างขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวเมษลัคนาเมษด้วยนะครับบางคนฟังมาถึงตอนนี้จะบอกว่ามันมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ยเออก็เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับไพ่ดียังไม่ขึ้นเราค่อยมาบอกกันเนาะเด็กถือเหรียญ The Lover นี่ไง เริ่มดีขึ้นนิดนึง อัศวินถือเหรียญ The Fool The Fool มาสองใบ อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือ King ถือถ้วย อิทธิพลใต้สำรับ The Magician ไพ่ไม่ได้บอกความรักความสัมพันธ์ที่หวือหวาในลักษณะที่สุขและสมหวัง แต่ไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสที่จะยังประคับประคองความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ยังมีไพ่ The Lover มา Lover แปลว่าไพ่ความรักความสัมพันธ์ความรักที่มีที่สิ่งที่ดีต่อกัน ยังมีความคลั่งไคล้กัน ยังมีความรู้สึกมี passion ต่อกันที่ดีอยู่นะครับ จากไพ่ Lover เนาะ เราต้องเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างไปให้ได้ โดยการที่เราต้องปรับและแก้ไขความรักความสัมพันธ์ใหม่ เพราะว่ามีไพ่ใบนี้เลย The Magician Magician เนี่ยคือไพ่ของการปรับและการแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุด เพราะอะไร เพราะ The Magician เนี่ยมี Infinity อยู่บนศีรษะ เขาเรียกว่าเป็นการปรับและการเปลี่ยนแปลงนะครับ แก้ไขปัญหา และมีถ้วยเหรียญคทาดาบนะครับ มีครบทุกอัน แปลว่าสามารถที่จะหาทางออกให้กับตัวเองได้ดีขึ้น หรือคิดตัดสินใจได้ดีขึ้น ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรนำหน้า ไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาเรียกว่าศูนย์พยัพพาหะ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนหรือคิดตัดสินใจอะไรได้โอเคขึ้นดูดีขึ้น สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมามีความรู้สึกดีๆ แต่เราก็ต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันให้มากกว่านี้ จากไพ่ ราชาถือถ้วยราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองจะได้รับสิ่งดีๆนะครับในการตอบรับบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้น เพราะอะไร เพราะราชาถือถ้วยเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ เป็นคนที่สามารถที่จะแบบ เยียวยา healing ความรักความสัมพันธ์ได้ดีมาก แล้วก็สามารถที่จะอบอ้อมความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับความรักความสัมพันธ์ประคับประคองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ นั่นคือมนต์เสน่ห์ของราชาถือถ้วย เราจะยังได้รับการทรีตการปฏิบัติที่ดี ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูกระอักกระอ่วนใจแต่อย่างน้อยอำนาจของศุกร์และราหูที่ยังอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยยังให้ความสัมพันธ์ในลักษณะของความรัก หรือสิ่งดีๆที่จะทำให้ชาวเมษนั้นยังสามารถมีแรงดึงดูดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี แต่สิ่งที่ยังคงต้องระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์ เรื่องความคาดหวัง หรือความลังเลใจกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ควรที่จะต้องพยายาม ตัดหรือเคลียร์ให้ได้ แล้วพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกัน เด็กถือเหรียญกับอัศวินถือเหรียญ เราต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่ารีบ อย่าเร่งจนเกินไป เพราะในช่วงจังหวะเนี้ยมันเป็นดาวไปกองกันอยู่ในภพเรือนสุดท้ายของลัคนาเป็นจุดจบของความรักและความสัมพันธ์ อะไรที่เคยยืดเยื้อมาในอดีตกำลังจะคลี่คลายกำลังจะจบลงไปนะครับกำลังจะเปลี่ยนแปลง อะไรที่คุณยึดติดมาในอดีตกำลังจะมี จุดที่สิ้นสุดแล้วแล้วคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้มีไพ่ The Fool มาสองใบไพ่เนี่ยอยากจะให้น้ำหนักในลักษณะของชาวราศีเมษว่าเราควรที่จะต้องปล่อยวางความรักความสัมพันธ์นะครับคำว่าปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเลิกเสมอไปแต่แปลว่าควรที่จะปรับและเคลียร์มันให้ได้แล้วเราจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่านะครับและเราก็จะได้เดินหน้าไปนะในทิศทางที่ดีอัศวินถือเหรียญคือการเดินหน้าแล้วก็ความมั่นคงที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเรากับเขาจะยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันแค่เราอาจจะต้องให้น้ำหนักกับความสัมพันธ์นะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ ต้องมีจุดกึ่งกลางความสมดุลให้มากกว่านี้แล้วคุณจะได้รับการปฏิบัติในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ดีขึ้น The Fool กับหกเหรียญเนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังสามารถไปต่อได้ถ้าเราให้โอกาสกันและกันถ้าเรายังรักและเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันมันย่อมมีโอกาสของความไปต่อได้แน่นอนถ้าเราไม่ผูกมัดเกินไปไม่ผูกติดเกินไปถามว่าทำไมผมต้องพูดเสมอว่าเราไม่ควรผูกมัดผูกติดในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปการผูกมัดผูกติดมันคือการจองจองจำหรือตีกรอบความสัมพันธ์พูดง่ายๆมันจะคือความอึดอัดของอีกฝ่ายหนึ่ง เราจะกดดันความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเรากดดันตัวเองไม่พอเราเอาสร้างความกดดันของเราเนี่ยไปที่เขาด้วยมันทำให้เขาอ่ะมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยดูกลายเป็น toxic สำหรับเขาถามว่าอ้าวฉันเป็นฝ่ายถูกแล้วทำไมฉันต้องกลายเป็น toxic ด้วยล่ะเป็นคน toxic อย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าเราอะนะครับไปกดดันเขาถึงเขาจะผิดแต่เราไปกดดันเขามากเกินไปนะครับเราไปชี้ทางจนเขาไม่เป็นตัวของตัวเองบางทีมันก็คือความกดดันนะเขาก็จะคิดมากฟุ้งซ่านอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นถึงแม้เขาจะผิดถึงแม้เขาจะไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรากดดันเขาอะนะครับมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้หรือไปต่อได้แต่มันก็จะดูแบบอึดอัดตึงๆแบบอึนๆแบบ พัฒนาไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะเขาคงมีความรู้สึกที่ไม่อยากไปกับเราแล้ว หลายคนอาจจะดูว่าฉันก็ไม่แคร์นะเธอไม่อยากไปกับฉันฉันก็ไม่แคร์เธอก็ไปเลยฉันก็ไปของฉันก็ได้อะไรเงี้ยบางทีอีโก้ก็เข้านะครับเออพูดแบบนี้มันก็ไม่จบนะเออประมาณนั้นดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันถ้ายังอยากมีเขาแต่ใครอยากจบก็จบไปได้เลยนะเพราะมีความลังเลใจว่าอยากจบบางคนก็อยากจบบางคนก็อยากไปต่อเพราะมันยังมีความยึดติดกับการจบเนี่ยมันดูแบบเหมือนชักเขย่ออยู่อะครับเหมือนเรากำลังเลือกทางว่าเราจะไปทางไหนดีดังนั้นเนี่ยปล่อยวางความรู้สึกแล้วถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ดูก่อนถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อคุณก็ตัดจบแต่ถ้าคุณพอถอยห่างออกไปปุ๊บแล้วอะเรามีความรู้สึกยังรักเขายังอยากกลับไปอยู่เราก็เคลียร์กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพื่อให้เราจะได้แบบ มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เพราะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะจบก็ได้ หรือจะไปต่อก็ได้ มันอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจอย่างไร แต่อำนาจของการตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณ อย่ารอให้เขาตัดสินใจเพียงฝ่ายเดียว คุณต้องตัดสินใจด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร คุณต้องหาทางออกให้กับตัวเองนะครับ ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะมีทางออกให้กับตัวเองที่ดีกว่า แบบนั้นเป็นไปได้นะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ห้าเก้า หรือ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ